เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับตามที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีมาตรการที่จะเยียวยาเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยเยียวยาเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือนเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรได้สั่งตรงไปยังเกษตรอำเภอทุกแห่งนะครับว่าให้เปิดบริการประชาชนโดยไม่หยุดในวันหยุดราชการจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นี้ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่เป็นเกษตรกรต้องการจะไปติดต่อเนี่ยสามารถไปติดต่อได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะครับลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวว่าขณะนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ปฏิบัติตามคำสั่งของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้บริการเกษตรกรทุกสำนักงานเกษตรอำเภอในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกวันไม่เว้นวันหยุดตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้เลยนะครับเพื่อช่วยเหลือตามโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรโดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยมีเป้าหมายเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเนี่ย ยังเป็นไปตามเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเท่านั้นก็คือหลังจากปลูกพืชแล้วเนี่ยสิบห้าวันให้นำหลักฐานพร้อมแบบฟอร์มโดยสามารถขอได้จากอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือผู้นำชุมชนมายื่นได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกทั้งนี้ขอให้แจ้งข้อมูลจริงกับเจ้าหน้าที่หากตรวจสอบพบการแจ้งข้อมูลเท็จท่านอาจมีโทษตามกฎหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรเขาเตรียมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยโดยเริ่มจ่ายตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เกษตรกรท่านใดที่ต้องการจะขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรวันนี้ท่านสามารถไปใช้บริการได้เลยนะครับ เขาไม่หยุดในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับเปิดบริการทุกวันไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ